ทำตะกร้าแขวนผลไม้ให้นกน้อยในสวนเพิ่มตามที่เพื่อนๆแนะนำค่ะ วันนี้โรสจะมาทำที่วางอาหารให้นกน้อยในสวนเพิ่มนะคะ คราวที่แล้วเนื่องจากว่ามีนกน้อยอยู่หนึ่งตัวนะคะ นกปรอดหัวโขนหรือว่านกกรงหัวจุกนะคะ เวลาเขา กินกล้วยนะคะ เขาจะบินบินบินแล้วก็มาจิกจิกจิกที่กล้วยนะคะ โดยที่ไม่เกาะค่ะ เพื่อนๆก็เลยด้วยความที่เป็นห่วงนะคะ แล้วก็แนะนำโรสด้วยนะคะ เขาแนะนำว่าให้เอาตะกร้าแขวนนะคะ แล้วก็เอาผลไม้ใส่ไว้ในตะกร้าให้นกน้อยมาจิกกินนะคะ เพื่อที่จะได้ง่ายสำหรับนกน้อยนะคะ แล้วก็โรสมีตะกร้าแบบนี้นะคะ อยู่สองชิ้นค่ะเพื่อนๆก็เลยมีไอเดียว่า เดี๋ยวจะเอามาทำที่ใส่อาหารแขวนตามจุดต่างๆในสวนให้นกน้อยกันค่ะ จะได้แบบว่ามาเกาะตรงตะกร้าแล้วก็จิกกินกล้วยกินผลไม้ได้ง่ายขึ้นนะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวจะมาทำง่ายๆเลยนะคะ ก็ไม่ต้องเจาะอะไรเลย เพราะว่าเขามีช่องให้สำหรับเราผูกเชือกได้เลยนะคะ เดี๋ยวโรสก็จะ ตัดเชือก ตะกร้าไม่ได้ใหญ่มาก เดี๋ยวโรสจะผูก สามจุดก็พอนะคะ เพื่อที่ว่านกเขาจะได้มีบริเวณในการเกาะกว้างหน่อยนะคะ ถ้าทำสี่จุด มันจะค่อนข้างแคบนะคะ เดี๋ยวโรสจะ แขวนแค่สามจุดพอนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะ ใช้เชือกสองเส้นต่อ หนึ่งข้างนะคะ จะได้หนาๆหน่อยค่ะ เพราะว่าเชือกที่มีอยู่ตอนนี้เส้นจะเล็กไม่ได้หนามากนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ ตรงบริเวณปลายด้านบนนะคะ ที่เป็นห่วงแบบนี้นะคะ เราจะเว้นไว้แล้วก็จะผูก แบบนี้ค่ะ ผูกแบบทำง่ายๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้เป็นห่วงสำหรับ เอาตะขอตัว เอส นะคะ แขวนค่ะ คล้องแล้วก็แขวนนะคะ เดี๋ยวโรสก็จะไม่ได้ทำ ที่วางน้ำนะคะ เพราะว่ามีตะกร้าอยู่แค่สองอันนะคะ อยากจะทำแขวนสองจุดนะคะ ก็เดี๋ยวพวก น้ำก็มีวางไว้บริเวณอื่นให้ พวกน้องนกเขาแล้วนะคะ อันนี้ก็จะทำเฉพาะแขวนผลไม้นะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อย <laughs> ทำแบบง่ายๆเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยหนึ่งชิ้น อู้นก เพื่อนคะ มาสองตัวแล้วค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆตอนนี้ก็ทำเสร็จเรียบร้อยนะคะ ผูกเชือกแบบง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะใช้ลวดนะคะ ทำเป็นที่แขวนค่ะ ก็จะดัดแบบง่ายๆนะคะ ทำเป็นที่แขวน ค่ะ นี่ค่ะ ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ โอเค นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อย มาเอากล้วยวางกันค่ะ เดี๋ยวโรสก็จะเหมือนเดิม ปอกเปลือกออกนะคะ ปอกเปลือกก็ได้หรือไม่ปอกก็ได้นะคะ ที่เพื่อนๆแนะนำค่ะ แต่ว่านกแถวนี้นะคะ โรสสังเกตแล้ว เหมาะที่จะต้องปอกเปลือกออกให้นะคะ เพราะว่าถ้าไม่ปอกเปลือกออกให้แบบนี้นะคะ ต้องรอพวกนกเอี้ยงมากินก่อนนะคะ แล้วก็ถ้านกเอี้ยงมากินนะคะ โอ้โห กินกันแบบว่าหมดรวดเร็วนะคะ นกน้อยไม่ทันกินค่ะ นี่ค่ะ ก็ปอกเปลือกแบบนี้เลยนะคะ เพื่อที่ว่านกน้อยนะคะ เขาเวลามาเจอกล้วยนะคะ เขาจะได้กินได้เลยนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวไม่ทันนกอื่นนะคะ นี่ค่ะ ก็วางลงไปแบบนี้เลย จุด จุดอื่นโรสก็จะแขวนไว้เหมือนเดิมนะคะ เพราะว่ามีตะกร้าอยู่แค่สองอัน โรสก็ จะแบ่งเป็น ไม่กี่ลูกแบบนี้นะคะ เพื่อที่ว่าจะได้แขวนไว้แบบหลายๆจุดหน่อยนะคะ นกน้อยเขาจะได้แบบว่าเจอจุดไหนก็กินจุดนั้นได้เลยนะคะ ไม่งั้นไม่ทันนกเอี้ยงค่ะ นกเอี้ยงกินไวมากๆเลยนะคะ และบางทีก็พวกนกปรอดหัวสีเขม่านะคะ เขาค่อนข้างที่จะดุนะคะ เขาจะไล่นกชนิดอื่นนะคะ บางทีก็คือแบบเฝ้าเลยนะคะ เวลา ตัวเองกินเสร็จแล้วนะคะ นกอื่นมากินเขาก็ไม่ยอมให้กิน เขาจะบินไล่นะคะ โรสก็เลยต้องทำแบบ เป็นไม่กี่ลูกแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะแขวนไว้หลายๆจุดรอบบ้านค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ทำตะกร้าที่แขวนผลไม้ให้นกน้อยในสวนกันนะคะ ตามที่มีเพื่อนๆแนะนำนะคะ โรสทำตามที่เพื่อนๆแนะนำเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเอากล้วยไปแขวนให้นกน้อยในสวนกันค่ะ มาแล้วจ้า น้องนกปรอดหัวสีเขม่าโหมาก่อนเพื่อนเลยนะจ๊ะ กินกันอย่างอร็ดอร่อยเลยนะหืมทีละตัวทีละตัวเลยนะจ๊ะ กินแบบเพลิดเพลินนะ ไม่ต้องแย่งกันแล้วเนาะ พี่โรสวางไว้ให้หลายจุดแบบนี้ น้องพอกินอิ่มแล้วนะจ๊ะ น้องก็แบ่งให้นกตัวอื่นมากินกันบ้างนะจ๊ะ มีน้ำใจต่อกันบ้างจ้า นกปรอดสวนค่ะ กำลังกินกล้วยอย่างอร็ดอร่อยเลย ตอนนี้ก็แขวนกล้วยวางกล้วยไว้หลายๆจุดนะคะ เขาก็จะได้ไม่ต้องแบบแย่งกัน เห็นเขามากินกันแบบนี้ก็ดีใจค่ะ <laughs> น่ารักมาก กินให้อร่อยนะจ๊ะ สรุปแล้วตะกร้าอันใหม่นะคะที่ทำใหม่เพื่อใส่พวกผลไม้ ให้นกน้อยทั้งหลายในสวนนะคะ ครั้งแรกเขายังไม่มากินกันเลยนะคะ นกแถวนี้เท่าที่โรสสังเกตดูนะคะ ถ้าไม่มีนกชนิดไหน มาจิกกินก่อนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรนะคะ ไม่ว่าจะใส่ในภาชนะอะไรนะคะ หรือว่าแขวนไว้ให้ก็ตามนะคะ ช่วงแรกๆค่ะ เขาจะแค่มาดูนะคะ มาด้อมๆมองๆ แต่ว่าจะไม่กินค่ะ จนกว่าจะมีนกชนิดไหนสักหนึ่งชนิดนะคะ แล้วก็ชนิดแรกๆก็จะเป็นนกเอี้ยงค่ะ จะต้องแบบว่ามีนกชนิดไหนมาจิกกินก่อนนะคะ เขาถึงจะมากินกันต่อค่ะ โอ้ นี่นกปรอดสวนค่ะ <laughs> ตรงช่วงก้นนะคะ สีออกเหลืองๆอ่อนๆ คล้ายๆกับเปลือกกล้วยเลยค่ะ อ้าวเพื่อนๆคะ มีนกน้อย นกปรอดหัวสีเขม่ามาจัดการ ตัวแรกเลยค่ะเพื่อนๆนะโอ้สรุปแล้วมีเจ้าแรกมากินแล้วค่ะ โอ้เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย โอ้โห กล้าหาญชาญชายมากเลยนะจ๊ะ น้องนกปรอดหัวสีเขม่า หน่วยกล้าตายค่ะ โห กล้าหาญมาก มากินก่อนเพื่อนเลย เปิดก่อนเพื่อนเลย ขอบคุณมากจ้า ช่วยเปิดให้เพื่อนนะจ๊ะ <laughs> เพราะว่าถ้านกตัวนี้ไม่มากินก่อนนะคะ นกอื่นก็จะไม่มากินเลยค่ะ แบบว่าพวกนกปรอดหัวโขนหรือว่านกกรงหัวจุกนะคะ เขาจะระแวดระวังมากกว่านกชนิดอื่นนะคะ เขาจะต้องรอให้มีรอยจิกนะคะ รอยแบบว่ากินได้นะ ไม่เป็นไรอะไรแบบนี้ <laughs> โอ้โห หน่วยกล้าตายของเราค่ะ อันนี้นกเอี้ยง <laughs> เจ้าแรกมากินแล้ว เยี่ยมเลย เยี่ยมเลย ถ้าแบบนี้ก็เดี๋ยวนกปรอดหัวโขนหรือว่านกกรงหัวจุก แล้วก็นกชนิดอื่นๆก็จะมากินแล้วค่ะ แต่ตรงนี้ยังไม่มีตัวไหนมากิน โอ้ อยู่นู่นค่ะ เพิ่งบินมา นกปรอดหัวโขนหรือว่านกกรงหัวจุกนะคะ <laughs> เพิ่งเห็นบินมาเลยค่ะ หนึ่งตัว มากินกล้วยสิจ้า พี่โรสเอากล้วยมาให้จ้า
ค่ะ เดี๋ยวคราวหน้านะคะโรสก็จะมาพาพี่ๆเพื่อนๆมารับชมความน่ารักน่าเอ็นดูของพวกน้องๆนกน้อยในสวนกันอีกนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนและติดตามรับชมค่ะ ขอให้โชคดีและมีความสุขมีชีวิตที่ดีงามและยอดเยี่ยมมั่งคั่ง อย่างไร้ขีดจำกัดในทุกๆด้านของชีวิตกันเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่กับช่อง Rose Aesthete ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย